วันนี้เราจะแกงส้มมะละกอใส่ผักบุ้งแล้วก็ใส่ปลากระป๋องนะคะ คือวันนี้ฝนตกนะคะ อากาศก็ครึ้มๆแล้วก็ฝนลินๆนะคะ คุณนารีนาถก็จะมาทำแกงส้มทานนะคะ คือเราต้อง ถ้าแกงส้มมะละกอนะคะ เราจะต้องเคี่ยว ใส่มะละกอลงไปก่อนเคี่ยวกับน้ำต้มสุก เนี่ยค่ะ เคี่ยวให้เขายุ่ยก่อนนะคะ คือให้มะละกอเขาเนี่ยอ่อนนิ่ม เพราะมะละกอนี่ สุกยากนะคะ อันนี้คุณนารีนาถก็ เคี่ยวก็เกือบสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำพริกแกงส้มนะคะ คุณนารีนาถใส่น้ำพริกแกงส้มนะคะ พริกแกงส้มนี่ก็มี พริกแห้ง หัวหอมแดงนะคะสัก 4-5 หัวนะคะหัวใหญ่ๆนะคะเพราะว่าแกงส้มนี่เราต้องใส่หัวหอมมากกว่ากระเทียมนะคะใส่กระเทียมไปสัก 5-6 กลีบนะคะ แล้วก็ พริกแห้งแล้วแต่ เราชอบว่าเราอยากทานเผ็ดทานอะไรเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มี น้ำมะขามเปียกนะคะคุณนารีนาถคั้นไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ผักบุ้งด้วยคุณนารีนาถก็ ล้างผักบุ้งไว้แล้วนะคะ คือแกงส้มเนี่ยไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเขาเดือดแล้วนะคะถ้าเขาเดือดแล้วเราก็เตรียมใส่ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลย อนุญาตเร่งไฟกันหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เราใส่น้ำพริกแกงส้มไปแล้ว เดี๋ยวเขาเดือดแล้วนะคะ เขาเดือดเราก็จะใส่ อันนี้ในน้ำแกงเนี่ยคุณนารีนาใส่ เกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ยังไม่ได้ตัดหวานนะคะคุณนารีนาก็จะตัดหวานนิดหน่อย เนี่ยค่ะ ตัดหวานนิดนึง คือเคล็ดลับที่แกงส้มมะละกอเนี่ย เราต้องเคี่ยวมะละกอให้เขาสุกก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่น้ำพริกแกง ไม่งั้นก็ไม่อร่อยนะคะ เพราะว่ามะละกอเนี่ยเขาจะสุกยาก แล้วก็แข็ง ทวนหน่อยนะคะ ในน้ำพริกแกงก็มีพริกแห้ง พริกแห้งนะคะ แล้วก็หัวหอม กระเทียมนิดหน่อย แล้วก็กะปิ กระชาย กระชายนี่เราใส่เยอะหน่อยจะได้หอมเนาะ นี่ค่ะกำลังหอมเลย คุณนารินาถก็จะใส่น้ำมะขามนะคะ นี่ค่ะ น้ำมะขามเนี่ยทำไว้ น้ำมะขาม มะขามเปียกที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยค่ะ เราก็เอาเข้าไปล้างก่อนนะคะ คุณนารินาถชอบเปรี้ยวนิดนึง หวานนิดหน่อย เค็มนิดนึงนะคะ แกงส้มไม่มีอะไรมากแล้วทานก็ดีดีกับสุขภาพ จะไม่อ้วนเลยนะคะ อันนี้ก็คุณนารินาถทำทานบ่อย ลดความอ้วนนะคะ หอมมาก อันนี้คุณนารินาถยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เราก็มาใส่ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องคุณนารินาถไม่มีปลาสดนะคะ อยู่บ้านนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลย เดี๋ยวเรามาชิมนิดหน่อย เพราะว่าผักบุ้งเดี๋ยวค่อยใส่ เพราะว่าผักบุ้งนี่เราจะสุกง่าย โอเค ขอหวานนิดนึง ก็จะเปรี้ยว เปรี้ยวกับเค็ม ตอนนี้ผักเรา สุกแล้วนะคะ แล้วก็รสชาติเราได้แล้ว คือเปรี้ยว เปรี้ยวนำแล้วก็เค็มตาม แล้วก็หวานปลาแรมนิดหน่อย น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราก็อย่างปลาเนี่ย ถ้าเขาเป็น ชิ้นๆใหญ่นะคะ เราก็ เฉาะให้เขาชิ้นเล็กนิดนึง แล้วน้ำแกงเขาจะได้นัวนะคะ น่ากินเนาะ นี่เป็นแบบอยู่บ้านนะ ไม่ได้ไปตลาดนะคะ เราก็ทำอะไรง่ายๆอันนี้ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะเนี่ย คุณมารีนาใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ช่วยระบายนะคะ ทานได้เยอะๆเลย เขาทานเข้าไปเขาจะระบายนะคะ สำหรับคนที่ท้องผูก เป็นผักบุ้งนานะคะ สะอาดนะคะ ชาวบ้านเก็บมาขาย คุณนรินาถก็ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้3 วันแล้วค่ะ น่ากินนะ เห็นไหมคะ ใส่ปลากระป๋อง น่าอร่อยไหมคะ ง่ายๆนะคะ กับข้าวอยู่บ้านเราไม่ได้ ออกไปไหนยุคโควิดนะคะ นี่ค่ะปลากระป๋องคุณนาลีน่าใส่ไป1กระป๋อง แต่แกงหม้อใหญ่เลย อันนี้เราไม่เน้นเราเน้นผักกับ น้ำแกงนะคะ น้ำแกงอร่อยก็โอเคแล้ว เดี๋ยวคุณนาลีน่าก็ชิมอีกสักครั้งหนึ่ง อร่อยมาก โอ้ย คุณอนุญาตปิดแก๊สเลยนะคะ คนข้างบ้านเขาจาม <laughs> คุณนารินาถเองนั่นแหละ อยู่ แต่ไม่ได้จามตรงนี้นะคะ หันหน้าไปที่อื่นนะ น่าอร่อยไหมคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ค่ะ อร่อยมากนะคะ เราโขลกพริกแกงเอง พริกแกงก็ไม่ได้ซื้อจากตลาดนะคะ เรามาโขลกเองนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเรามีกุ้งเราก็ใส่กุ้งได้นะคะ แต่นี่คุณนารีนาถไม่มี มีปลากระป๋องก็ใส่ปลากระป๋อง นี่ค่ะน่ากินเนาะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน นี่ค่ะ น่าอร่อยนะ นี่ค่ะ อันนี้กับปลากระป๋องนะคะ ที่คุณนารีนาใส่ลงไป เขาก็จะ ยุ่ยไปกับน้ำแกง เราคนบ่อยๆ เขาก็จะเละไปเนี่ยทำให้น้ำแกงเนี่ย นัวอร่อยขึ้นนะ ง่ายๆ สไตล์คุณนารีนาถอยู่บ้านนะ วันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณนารีนาถด้วยนะ สวัสดีค่ะ